สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาวาดตัวละครจากเรื่องดาบพิฆาตอสูร ตัวละครที่เราจะวาดก็คือตัวเนซึโกะค่ะ ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงที่คาบเหมือนกระบอกไม้ไผ่อยู่ที่ปากนะคะ เราก็จะมาเริ่มวาดกันเลยค่ะ ตัวลายเสื้อของเนซึโกะรู้สึกว่ามันแบบ วาดยากอยู่เหมือนกันนะคะ คือไม่รู้จะวาดแบบประมาณยังไงดีให้มันออกมาเป็นลายแบบ ในหนังการ์ตูนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีทริคในการวาดหรือยังไงก็แชร์ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวขอไปวาดส่วนอื่นให้เสร็จก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาที่ลายเสื้อกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในที่สุดเราก็ได้ลายเสื้อแล้วนะคะ เย้ ตอนนี้ก็วาดเสร็จแล้วค่ะ มาลบลายดินสอออก แต่ว่าครั้งนี้ลืมตอนลงสีลืมกดอัดวิดีโอนะคะ ก็เลยไม่มีคลิปตอนลงสีให้ดูค่ะ แต่พอลงสีออกมาเราก็จะได้แบบนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะ